สวัสดีครับผมพ่อยๆวันนี้มาต่อจากคลิปที่แล้ว ที่บอกว่าลงทุนไป400ได้1ต่อสัปดาห์อันนั้นคือผมได้จริงๆ ผมก็เลยขาย Savanna plot ทิ้งที่บอกว่าไม่เหมาะ แล้วไปซื้อ Forest แทนซึ่ง Forest เนี่ยก็เป็นการเรียกว่าไงล่ะ มันก็ขั้นเร็วอยู่ดีอะ ก็คือขั้นเร็ว ส่วนใน Savanna คือเร็วมาก ถ้าใครจะเล่นจริงจังนะ Savanna นี่ก็ เล่นแค่สนุกๆนั่นแหละ Forest ก็เล่นแค่สนุกๆนั่นแหละ เพราะว่าผมเนี่ย Forest คำนวณแล้วสูงสุดได้สูงสุด50 บาท 50 บาทต่อวัน แต่เราไม่พูดถึงเราจะมาพูดถึงการที่ไม่ต้องซื้อที่ดินแล้วเราไป earn ดีกว่า ซึ่งน่าสนใจมาก ผมจะให้ดูนี่ ผมเพิ่งเห็นระบบอะไรวะ contract ใช่ ก็คืออย่างเงี้ย เขาจะมีระบบให้เช่า Land Delegation เนี่ยก็คือไปเป็นผู้จัดการไปเป็นสจ๊วตในการดูแลที่ดิน เราก็หาเอาดูอย่างเงี้ย1 land ได้ 0.0556 เนี่ยพอเลขเหมือนผมอะ 0.556 เราเข้าไปดูสิ 0.556 ได้อันนี้ไม่แฟร์40 60 ไม่แฟร์ เราไม่สนใจ อันนี้น่าสนใจกว่า เขาให้60 40 อันนี้ถ้าเล่นก็จะได้เท่าไหร่ เรามาดูตรงนี้กัน ASX 10.190 85 85.8ก็ตีซะว่า เท่าไหร่นะ ลืมแล้ว ฮะ เขาให้ผลแบ่ง 0.668 คูณด้วย 10.2 คูณด้วย 35.8 ได้วันละ60 บาท ก็ ผมมีที่2อันได้วันละ100นี่ก็ได้วันละ60 บาท แบ่งกันถูกต้องแล้ว แต่เราจะไม่ อันนี้คือก็ยังไม่น่าสนใจ น่าสนใจก็คือจะพวก Arctic นี่ Arctic เห็นไหม ที่ Arctic คุณดูแลที่ Arctic แค่อันเดียว Arctic ได้เท่าไหร่ ไปเล่นเขาเนี่ย สัญญา 90 วัน ได้ 0.3168 คูณด้วย 10.2 คูณด้วย 35.8 ได้ 115 บาท อันนี้ที่ได้เยอะเพราะว่าเขาให้เนี่ยเยอะนะ 80% you and me long day แต่ผมเห็นสูงสุดที่เห็นเนี่ยประมาณ1คนนี้เจ๋งกว่า ไอ้กี้ให้ 80% แต่ไป1 plot ใช่ไหมแต่คนนี้เขาให้ 70% แต่เขามี3 plot เป็นไงล่ะ3 plot คุณเล่นแค่3 plot จะได้ 0.8316 คูณด้วย 10.2 คูณด้วย 35.8 ค่าเงินวันละ300 บาทนี่เล่นชิวๆ300 บาทต่อวัน แจ๋วไหมล่ะ300 บาทต่อวัน นั่นแหละ เนี่ยสูงสุด300 บาทต่อวัน มีความจริงผมเห็นเจ๋งกว่านี้นะแต่ว่า ไม่ไหวจะเคลียร์เดี๋ยวก่อนนะเรามาดูซิ ผมเคยเห็น land เป็นตับเลยนะ10 land ปวดหัวเลย Search number of land plot 10นี่เลย13 land 60% for you เล่นกันอ้วก13 land เนี่ย คุณจะได้รายได้เท่าไหร่ดูสิ 1.0842 คูณด้วยเท่าไหร่วะ 10.2 คูณด้วยค่าเงิน 35.8 ใช่เปล่า ได้ประมาณ400 บาทต่อวัน นี่ซีเรียสจริงจังอ่ะเล่น13 pot อย่าว่านะผมเล่น2 pot ผมยังจะอ้วกเลยเนี่ย2 pot เนี่ยผมเล่นอยู่2 pot นี่เอาว่างงานอีกไปตัดไม้ลูกต้องตัดไม้ ตัดไม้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  ตัดไม้ นี่ก็ว่างงานวันนี้ ตัดไม้ นี่ก็หน้ามืดซื้อไป2 plot ใกล้ๆกัน เนี่ยผม plot ตัวนี้ plot เท่าไหร่107 107อีก plot หนึ่ง107 108ติดกัน นี่ก็หน้ามืดติดกัน มาถ้าจะลงทุนตอนนี้นะ plot forest ผมเนี่ยได้วันละ50 บาทคำนวณแล้ว ก็ถ้าซื้อ plot forest ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่อ่ะถ้าจะมานั่ง earn นะ plot forest เท่าไหร่วะตอนนี้ ราคา for มึงขายกัน 1,000 เหรอ1,000 ได้มา1 ดอลนะโอจิซัต ไม่ไหวอะมั้ง ไม่คุ้มอะการลงทุนอะ เว้นว่าที่ดินราคาจะขึ้นในอนาคตอะ หวังตรงนั้นแหละ เพราะว่า เมื่อก่อนที่ดินมันแพงกว่านี้หลายแสนน่ะเพราะ Axie ทีมละแสนได้ว่าที่ดินแพงกว่า Axie 3 เท่า 5 เท่าอ่ะ ประมาณ 300,000 ถึง 500,000 มากที่ดินตอนช่วงพีคก็ไงอ่ะ อ๋อจำไม่ได้เหมือนกัน โอเคแหละก็ คำแนะนำของป้อยๆก็คือไม่ต้องซื้อที่ดินถ้าอยากเล่นก็ ถ้าอยากเล่นนะ อยากเล่นขั้นแรกอยากได้ตังค์ถ้าอยากได้ตังค์นะไป เช่าที่ดินเขา แล้วก็ไปเป็นสจ๊วตให้เขา ส่วนแบ่งดีๆเอา แล้วก็อย่างเงี้ยแนะนำว่าให้ไปเอาArctic 1 plot แทน รีบไปตบ Arctic ก่อนที่จะหมด Arctic เห็นไหมของดี ต่อไปก็ถ้า Arctic ไม่ได้ก็ Savanna ไม่ใช่ Savanna Forest สัก3 plot เท่ากับ Arctic 1 plot เล่น Forest 3 plot นี่เหนื่อยอะ หรือไม่ก็ ไม่ค่อยแนะนำให้เป็นสจวตของ Savanna เท่าไหร่ให้แนะนำว่าถ้าจะ Savanna ก็ไปซื้อเอง ถ้าเล่น Savanna ผมก็ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะตอนนี้ Savanna ไม่แพงเท่าไหร่มั่ง Savanna 400ถูกกว่าเยอะ Savanna 400ราคา for ราคา ต่ำสุดราคา 44443.68 คูณด้วย 8 15,000 กว่า 16,000 ที่มันแพงก็เพราะว่า Ethereum มันขึ้น Ethereum มันขึ้น ส่วนถ้าเกิดว่าจะเล่นไอ้นั่นนะเพื่อจะ earn นะก็ต้องหวังให้ ASX มันขึ้น ซึ่งมันก็ขึ้นนะขึ้นมาแล้วด้วยขึ้นมาเท่าไหร่อ่ะ ขึ้นมา 150% แล้ว อาจจะขึ้นไป 300% 400% ก็ได้ถ้าไม่รู้ โอเค ก็ แนะนำแค่นี้แหละครับ ถ้าใครอยากเล่นก็มาเล่นเลย ก็ตามนั้นแหละไปเช่าที่เขาไปเล่น ได้เงิน300สูงสุดที่เห็นนะตะเกีย300ใช่เหรอ300 400ประมาณ400สูงสุดใช่400บาท เดี๋ยวไปทำปกคลิป ลงทุน0 บาทได้400 บาทต่อวันโอ้ยกาวอีก โอเคก็ประมาณนี้แหละ แค่นี้แหละครับป้อยก็แนะนำแค่นี้แหละถ้าอยากเล่นก็ไปเช่าเขาสวัสดีครับ